นะเขาเขาเขาเป็นที่อะไรของเขาวะเติมก็ไม่เติม <laughs> ไม่เป็นไรแฟร์ๆเราไปคุณไม่มา <laughs> เฮ้ยมันเป็นที่เนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยเขาเป็นอะไรอะคลิปกูเอ้าก็มึงไม่เดินอะไอ้กูเจเหี้ยอยู่วะเนี่ยเฮ้ยเมดเมดมึงดูนี่นะกูไม่เคลียร์เลนกลางมึงด้วยดูนะดูนะไอ้อาร์ตมึงยังไม่เคลียร์ดิเหี้ยเดี๋ยวมันงอนไอ้กูไม่เคลียร์ด้วยนะเอาดิเออเนี่ยมันสั่งถอยแล้วเอาคีเพื่อโอ้โหตัวเดียวเองไอ้รู้บ้างอะไรวะเวลาเพื่อนไม่เชื่อรู้สึกไงโอ้ยเอ้ยกูแม่งรู้สึกเจ็บชิบ กูไม่เกี่ยวเดี๋ยวโชว์ Wonder Woman ป่าโคตรโกงเลยครับตอนนี้โกงเชี่ย อาเด็กเทพคุยกันหน่อยสิอาเด็กเทพได้ยินเราไหมทำ
มันจบล่างนะมันจบล่าง
ทำไมนายต้องทำหูทนลมไม่ได้ยินเราด้วยอะ ฮะ ถ้านายไม่ตอบเราจะวิ่งไปโยนนะ ถ้านายไม่ตอบเราเราจะวิ่งไปโยนจริงนะนายกำลังท้าทายเหรออาเด็กเทพ นายอยากดู first blood ใช่ไหม ฮะ เข้าเลยอาเด็กเทพต้องเข้าแล้วจังหวะนี้สปอนเซอร์ต้องมาแล้วอาเด็กเทพอาเด็กเทพอาเด็กเทพ
เอาอะไร
ดูดิกูล้านได้หมดเลยอะ อาเด็กเทพโอ้โหอาร์ตอาร์ตกูโดนตีนอยู่อาร์ต อาร์ตโอ้โหไออาร์ตไอเหี้ย
โอ้ยศาสตร์
มึงไม่เดินมาอะไรอ้วนโอ้ไม่งั้นได้หมดเลยเนี่ยหมดตี้เลยข้างในเนี่ยมีอยู่สี่สิบแปดคนไอ้ที่
บอกข้างล่างอยู่ไม่ดูแล้วไงวะ
โอ้มึงสองสองมึงก็หนีมันมาดิมึงแขนมึงยาวมึงก็บินมาเลยเอ้ยเออล่างไม่เดิมเลยโคตร โอ้โหโคตรกระโปงอะขนาดขนาดเมดมันรู้แทนที่จะได้สองเห็นไหมขนาดเมดมันยังรู้มึงนี่รู้อะไรบ้างไหมเล่น roam นะออกของ roam หรือเปล่าไม่ออกมานี่ฮาเลยนะต้องเปิดแหละจังหวะนี้อาเด็กเทพดึงมาดึงตัวอาเด็กเทพอาเด็กเทพได้ต้องดึงมาดึงตัวอาเด็กเทพ
ไม่ได้
อาเด็กเทพ โอ้โหเฮ้ยโดนลัด เฮ้ยอาเด็กเทพมึงดึงโดนได้ไงโอ้โห ไม่ได้สักตัวเฮ้ยมังกรและอาร์ต อาร์ตอาร์ตแทงมังกรนี่ เฮ้ยอาร์ตอาร์ตหมีมาหมีมาอย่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 ากลับกลับเอ้ยมึงนี่เชื่อฟังเชื่องเหมือนหมาเลยวะดูดิคนดูกูอย่างเยอะอาร์ตเด็กเทพมึงต้องโชว์แหละคนดูบอกว่าแก๊กแบบเป็นตัวที่โหดมากนะโหดจริงเปล่า ไอ้เหี้ยโคตรโง่เลย เฮ้ยหมียังโง่เลยวะไอ้เหี้ยเมดตีป้อมกูยังชอบเลยดูดิหาดูที่ไหนไม่ได้นอกจากแรงใด ก็โดนสองอะครับนะ เฮ้ยเฮ้ยสามหนึ่งกูยังชอบเลยว่ามึงไม่รอดหรอก มึงก็ไม่รอดนะมึงก็ไม่รอด กูก็ไม่รอด โอ้เหมือนจะกูจะไม่รอดเลยวะ โอ้ไอ้เฮ้ยอะไรของกูวะไอ้ก็ต่างคนต่างเล่นไอ้อาร์ตมึงไม่เติมวะมึงโลมามึงไม่เติมวะมึงไม่บินมาเล่า
ตายอยู่เมื่อกี้ไม่ดูเรื่องไงวะ
มึงตายได้ไงมึงมึงมึงก็รีบเกิดดิมึงช้ามึงอย่าอ้างดิ คนดูเขารู้บอกมึงแล้วเนี่ยมึงเดินช้า
โดนลุมในเมื่อกี้แม่งข้างล่างไม่ดู
เออกูไม่เล่นหรอกเนี่ยไอ้ไอ้ที่นั่นเขาเขาเขาเป็นที่อะไรของเขาวะเติมก็ไม่เติม <laughs> ไอ้มันเป็นที่อะไรวะ ไอ้มันเป็นไรอ่ะ มันเป็นไรวะแค่คนไม่เติมแค่ทีเดียวเองไอ้บ้ามันไม่เล่นแล้วอ่ะทำไงทีนี้กูเจอเมจแช่เลนของจริงอ่ะไอ้เหี้ยเมจแช่เลนของจริงแช่จริงๆเฮ้ยมึงเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยว เฮ้ยมันจะไม่เดินไหวอาร์ตทำไงอ่ะ อาร์ตอาร์ตเพื่อนรักเมจไม่เดินแล้วชิบ โอ้ยสัสมึงก็เกินไปมึงงอนเนี่ย โอ้ไม่โดนอีกเอ้ากูนึกว่าโดนเนี่ยกะจะแบบกด ulti เต็มที่ถอยมาเพื่อน เดี๋ยวกูไปฟาร์มกัน กูเจอ mage แช่เลนของจริงแล้วต้นตำรับเลย <laughs> ฮัลโหล
ตีบ้านตายนะ
เออไม่เป็นไรแพ้เราอะไรนะไม่เป็นไรแฟร์ๆเราไปคุณไม่มา <laughs> เฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยว ไอเดี๋ยวมันเป็นไรอ่ะ งั้นเราไม่ช่วยบ้าง เฮ้ยมึงต้องมาง้อมันแล้วแหละอาร์ตไม่ใช่กูแล้วแหละกูว่ากูไม่ใช่คู่กรณีแล้ว โอ้ยขอสักตัวเหอะ โอ้ไม่น่ารีบกด ulti เลยวะ โอ้ยแม่งกดอย่างล็อกเลยวะ โอ้กด ulti อย่างล็อกเลยกู เฮ้ยเอ้ามันอยู่เหรอ โอ้ให้เกียรติกูบ้าง โอ้โหไม่ได้อีกเลย ไอคนมาช่วยเลนมึงเต็มเลยไอเมด หายงอนได้ละ คนมาเลนมึงบานเลยเฮ้อ เฮ้ยเขาเป็นอะไรอะคลิปกูเอ้าก็มึงไม่เดินอะไอ้กูเจอเหี้ยอยู่วะเนี่ยก็เขามาช่วยมึงมึงจะเอายังไงมันจะเอายังไงของมันวะมันปิดหูฮัลโหลเมดมึงเอาไงเนี่ย โหลเมดนายเอาไงเนี่ยนายบอกเราดิเราจะได้ทำตัวถูก อย่าหนีเลยนะแน่หนีไม่รอดหรอก
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
อาร์ตกูเจอตำนาน mage แช่เลนว่ะเฮ้ยตายตายตาย mage แช่เลนปั๊บคอยปั๊บจุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูมาช่วยมึงแล้วกูมาช่วยมึงแล้ว ไอ้ตีธรรมดาโคตรเบาเลยวันเดอร์ เฮ้ยเป็นไงเฮ้ยเมดเมดมึงดูนี่นะกูไม่เคลียร์เลนกลางมึงด้วยดูนะดูนะไอ้อาร์ตมึงยังไม่เคลียร์ดิเฮียเดี๋ยวมันงอนไอ้กูไม่เคลียร์ด้วยนะเอาดิเออเนี่ยมันสั่งถอยแล้ว ไอ้ต้องหนีแล้วนะ
มันคือเมจอันดับหนึ่ง
ไอ้มันคือ mage อันดับหนึ่งเว้ย หนึ่งเดียวเลนเดียวด้วยไม่เดินด้วยไอ้กูไม่ได้มากับอาร์ตนะ mage มึงอย่าเข้าใจผิดนะไอ้อาร์ตอะตอนแรกกูไปตายกับมึงอะมึงจำได้ป่ะที่บ้าฟ้ามึงอะกูอะเป็นเพื่อนรักกัน mage มึงจำได้ไหมเราเป็นเพื่อนรักกันนะเว้ยเราไปด้วยกันเอาคีเพื่อโอ้โหตัวเดียวเองไอ้กูเดินออกมาได้ไหมเนี่ยกูไม่ได้ดูดนะเว้ยกูเดินผ่านเฉยๆกูเดินผ่านเฉยๆ ไอ้กูเดินผ่าน กูเดิน <laughs> กูเดินผ่านเฉยๆนะเว้ยกูไม่ได้ดูดเอ้ยอาร์ตมึงอย่าไปตีคีมันไอ้เหี้ยเฮ้ยมาช่วยร่างก่อนลม โอ้ยเนี่ยกูแม่งฆ่าใครไม่ได้เลยว่ะเกมนี้ โอ้ยเอ้ยกูกด ulti แล้ววิ่งตามดีไหมเนี่ย แกล้งหนีครับหน้าไม่น่าหน้าโง่มาฟาร์มนะมึงว่ามันจะโง่มาฟาร์มป่ะมึงว่ามันจะโง่ป่ะอาร์ตอาร์ตมึงว่ามันมาป่ะ ไปอาร์ตอาร์ตช่วยหน่อยอาร์ตอาร์ตอาร์ตโอ้ยโดดอยู่กับที่
รีรีอยู่รีอยู่แป๊บ
อาร์ตอาร์ตมาหน่อยอาร์ตเพื่อนมาหน่อย ดูนี่นะอาร์ตดูนี่ดู step หลบกูนะ โอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย อะไรอะไรออกของไปหรือเปล่าเราอะออกของไปหรือเปล่าไอ้ไอ้ไอ้อาร์ตอาร์ตอาร์ตดึงดึงอาร์ตอาร์ตอาร์ตดึงมาตัวหนึ่งรู้บ้างอะไรวะเวลาเพื่อนไม่ช่วยรู้สึกไงโอ้ยเอ้ยกูแม่งรู้สึกเจ็บชิบ กูไม่เกี่ยวมึงมาช่วยกูหน่อยดิเบนฮัลโหล กูไม่เกี่ยวกับกูก็ตายกับมึงตอนแรกกับมึงจำไม่ได้เหรอช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยมันไม่ช่วยใครจริงๆว่ะ
มันไม่ช่วยกูด้วยกูโดนฟิกเกอร์ไอ้ควาย ไม่ช่วยกูเลยเมื่อกี้
ไอ้กูจะแกล้งไม่ช่วยมันดีปะโอ้กูสาแบบ
ไอ้เหี้ยพึ่งล็อกไอ้สัตว์
โอ้กูสาจะไม่ตีแล้วเนี่ย
พึ่งล็อก
กูชอบมันพิมพ์ภาษาสกอยเนี่ยกูชอบมากเลย
stream อยู่ไหนพี่
อ่ะพี่ stream อยู่นี่ไง
stream อยู่ที่ไหน
อยู่ในโอ่ง
ไอ้สัส
เสียงพี่ไม่คุ้นเองเลยเหรอวะพี่นี่ออกจะโคตรดังเลยเว้ยประเทศไทยนี่กูดังที่สุดในประเทศเลยเนี่ย
คุณ
ฮะ
ไม่ช่วยก็ช่างเดี๋ยวกู
แล้ว
เดี๋ยวกูบอกผัวแน่เอ้ยมึงไปเรียกผัวมึงมาไปไปเรียกผัวมึงมาไปกูไม่ช่วยมึงนะนี่กู ulti ใส่มึงเลยเนี่ยเห็นปะนี่ไงล่ะยัดหน้ามาหนึ่งที เฮ้ยมันก็มึงเอาเหรอมึงแซ่เสียงตูดไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงอย่าแย่งของฟาร์มกูดิเฮ้ยมึงอย่าแย่งของฟาร์มกูดิโหตีตูด ไอ้จูดูเฮ้ยโอ้โห เร็วชิบ เกือบเกือบล่วงแล้วมึงเดี๋ยวจะคิวสักสิบเก้าตัวเลยเกมนี้ นี่ผมจะแกล้งมันด้วยการเดินหนีนะ กูแกล้งมันเลย
หนีมาหนีมาเพื่อน
เอ้ย ฟาร์มต่อฟาร์มต่อ เฮ้ยไอ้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 เฮ้ยมานี่ดิ
เอามาหลอดดิ
มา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  mage mage มา mage มา mage มาเอ้ย mage จะช่วยแล้วเฮ้ย
ไอ้บอลอยู่ใช่ปะ
mage จะช่วยแล้วเว้ยพวกเรา mage เอ้ยเอาไอ้เดินกลับเลยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเจอโซ่ไปดิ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 ยัดหน้าไปดิมาดิ เฟี้ยวเหรอมึงอะเฟี้ยวเหรอมึงเฟี้ยวเหรอมึงอะฮะเฟี้ยวเหรอ กูไม่น่าไปทักมันเลยว่ะเมื่อกี้เฮ้ย mage จะช่วยแล้วเว้ยพวกเรา mage เอ้ยเอาเดินกลับเลยเดินกลับเลยเดินกลับเลยกูทักมันมันหยุดเดินเลย
มันอยู่แต่กลางอะมันอยู่ทำไม
วันเดอร์สู้มันได้ปะวะ
ดูได้
โอ้สบาย
เมียมันอยู่กลางต้องไปช่วยมันหน่อย
เฮ้ยเอ้ย mage เฮ้ยมันบอกถอย
เมตีบ้านเลยเพื่อน
เฮ้ย mage มันบอกถอยอะ ไออาร์ตเดี๋ยวมึงก็ตายหรอกโอ้โหออกมาดิอย่ามาช่วยมันเลย
ยืนทำไมเนี่ย
เอ้ยมันช่วยมันนี่แทงแม่งเนี่ยเออให้มันไปเรียกผัวมาแซ่ฟาดตูดแม่ง เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยกูใช้ของเล่นไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมึงอย่าเล่นนะอาร์ตอาร์ตมึงเพื่อนกูวะ เราจะอยู่พวกเดียวกันนะเว้ยเลเตอร์เราจะอยู่คนละพวกมันเฮ้ยอะไร mage ไม่ออกตัดเลือดวะโอ้เห็นแก่ตัววะ
เอาดิเล่นกลางดิเล่นกลางดิ
โอ้โหอะไรวะไม่เดิน
ออกกลางตัวนี้เองกดดีกดดี
ไอ้ไอ้ไอ้ carry นี่แบบเสือกลาดบ่อยจังวะทุเรศเขาทำมามาอยู่ดีมาคอสคิวแล้วหรอเออเลนกูเนี่ยมึงยุ่งเฮียอะไรกับมันเนี่ยถอยเฮ้ยถอยไอ้อาร์ตเลนมันมึงอย่าไปยุ่งกับมันดินี่เขาแบบเคมเอาความดีเขาเลยเขาคิดว่าเขาแบบ
เขายุบหมดแล้วไอ้เหี้ย
เออเขาเออเขายึดหมดแล้วแบบเออเออหาความดีให้ตัวเองเฉยเอ้ยล็อกว่ะไอ้ยมึงเอ้ย ดูมันจะพิมพ์อะไรต่อโอ้ยจบเลยเหรอ
ที่มันจบแล้วพี่
เอ้ยอย่าเพิ่งจบดิโหคนดูกำลังเยอะเลย เอ้ยอย่าเพิ่งจบคนดูกูกำลังแบบอยากดูอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบไว้เลนมันเลนมันเดี๋ยวถ้ามึงไปจบเลนกลางนะเดี๋ยวกลางมันคิดว่าตัวเองแบกนะเว้ยมึงถอยก่อนมึงอย่าไปจบเลนนี้มึงไปจบเลนอื่นเว้ยเราก็มีศักดิ์ศรีของเราเว้ยเราจะไม่จบเลนกลางเว้ย
เอาที่มันไม่ได้วะพี่
โอ้ยกูปาแซ่ไม่เคยโดนใครเลยเกมเนี้ย โอ้ <laughs> แล้วก็ยังไม่โดน มึงจะไปไหน มึงมานี่มึงมานี่ฮะมึงแน่เหรอ มึงแน่เหรอมึงแน่เหรอมึงรู้จักวันเดอร์เปล่า รู้จักวันเดอร์เปล่ามึงรู้จักวันเดอร์เปล่าเออเออ
เรียกอยู่ไหนวะเนี่ย
เออไอ้ carry ทีอย่างนี้ไม่อยู่อ่ะ
โอ้ย
ต้นเกมละไม่มาไอ้เหี้ยเออเขาไม่มาจังหวะเดียวเองมึงจะโกรธเหี้ยอะไรขนาดนั้นจำฝังใจกูเลยวะเนี่ยมึงก็ตายอยู่กับกูอีเมดเฮ้ยมันฝังใจเหี้ยอะไรนักหนาวะเนี่ยผัวมึงไม่รักเหรอหรือว่าไงผัวไม่ทำการบ้านมะเนี่ยตื่น นี่เป็นหนึ่งที เห็นปะท่ากูเท่ปะพิมพ์นานนังวะทำไมรอบนี้มึงพิมพ์นานนังเอ้ยทำไมรอบนี้มึงพิมพ์นานนังมึง เอ เอฟ เค ปะเนี่ย เฮ้ย
มันหลุดแล้วพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยของจริงว่ะคนนี้แม่ง เฮ้ยของจริงว่ะไอ้ยของจริงว่ะรีบจบเอาชิบหายแล้ว เอาไอ้นี่เขาเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โซโล่นี่บันเทิงจริงว่ะถ้าผมปาแซ่โดนสักคนนี่เกมน่าจะเปลี่ยนนะทั้งเกมกูยังปาไม่โดนใครเลย โอ้โหฟิกคู่เจ็ดเค เฮ้ย เฮ้ย เอ้ามาได้ไงอะ ดูดดิดูดดิอาร์ตดูดดูดอาร์ต ไอ้ มาดิก็มาดิ
มามาสองห้ามาสองสี่
เอ้ยมันเป็นเอ้ยมันมามันมามันอยู่ข้างบนเว้ยมันอยู่ข้างบนเฮ้ยแล้วมึงไปยุ่งกับเลนคนอื่นทำไมเลเตอร์ เออเลนมึงมึงไม่มาเล่นนะเลนกลางอ่ะมึงไม่มา มาดิ เออไปยุ่งกับเลนคนอื่นเฉยเลยโอ้โหเห็นแก่ตัวว่ะ วันเดอร์แม่งเร็วขึ้นจริงว่ะ โอ้โหอาร์ตดูดโคตรสวยเลยแม่งจบเกมก่อนวะ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย